สวัสดีครับ นี่คือข่าวไซด์โค้งกับผมต้องพุฒิพงศ์นะครับ วันนี้ก็มีข่าวสารในวงการฟุตบอลไทยมาฝากกันเช่นเคยครับ แต่ก่อนจะไปฟังข่าวกันนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนผ่านทุกช่องทางของ Think Curve คิดไซด์โค้งไว้ด้วยนะครับ คิดถึงบอลไทย คิดถึงคิดไซด์โค้ง สั่งเลยพร้อมส่งเสื้อเชียร์ฟุตบอลคอลเลคชันพิเศษโบ X Think Curve คิดไซด์โค้ง X H A ที่ถ่ายทอดความเป็นบอลไทยในทุกมิติ ทั้งวัฒนธรรม ความทรงจำ และแรงบันดาลใจ เมื่อพลังของกีฬา ความคิดสร้างสรรค์ และจิตวิญญาณของศิลปะมารวมกัน มันคือบันทึกหน้าหนึ่งของประวัติศาสตร์ลูกหนังไทย อย่าลืมนะครับ บอลไทยยังไงก็คิดไซด์โค้งครับ ถ้าเกิดว่าสนใจซื้อเสื้อนะครับ สามารถ inbox ได้ที่เพจ Think Curve คิดไซด์โค้งของเราเลยนะครับ ราคา แปดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นครับ
ข่าวไซโค้งวันนี้เริ่มต้นด้วยความเคลื่อนไหวของลำพูน วอร์ริเออร์นะครับซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงเยอะมากในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาเริ่มจากแต่งตั้งวานเดเลโค้ชชาวบราซิลกลับมาคุมทัพคำรบสองครับผนึกกำลังกับโค้ชปอนจงสฤษดิ์วุฒิช่วยในฐานะประธานเทคนิคโดยมีโค้ชอาร์ตสรวุฒิวงใหม่มาเป็นผู้ช่วยโค้ชด้วยนะครับส่วนขุมกำลังนักเตะเนี่ยก็ประกาศปล่อย สิบสาม แข้งหมดสัญญาครับโดยมีชื่อของ หก แข้งต่างชาติอย่างกิเก้ลินาเรสแนวรับทีมชาติฟิลิปปินส์ที่จะย้ายไปอยู่กับชลบุรี เอฟ ซี รวมถึงแก๊งบราซิลนะครับอย่างวิกเตอร์คาโดโซเนเกบ้าเจฟเฟอร์สันจูเนียร์บาติสตาริคาโดโลเปสแล้วก็ฟาบินโยนะครับก็เท่ากับว่าตอนนี้ลำพูนเหลือแข้งโควต้าต่างชาติแค่รายเดียวคือโมฮัมเหม็ดออสมานกองกลางทีมชาติซีเรียที่ได้ไปต่อส่วนแข้งไทยตัวหลักอย่างอนันต์ยอดสังวานอัครพงษ์ผู้วิเศษแล้วก็ทศพลาเทศก็ยังอยู่กันพร้อมหน้านะครับมากันที่ขาเข้ากันบ้างครับลำพูนเนี่ยขยับตัวในตลาดได้อย่างน่าสนใจเลยครับเริ่มจากคว้าชาลีคราฟปราการหลังชาวอังกฤษวัย สามสิบสี่ ปีเข้ามาขันเกมรับทดแทนการขาดหายไปของวิกเตอร์คาโดโซนะครับขณะที่ตำแหน่งผู้รักษาประตูลำพูนเนี่ยเติมเข้ามาถึงสองคนหลังจากกรพัฒนารีจันทร์ย้ายไปเฝ้าเสาให้กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดคนแรกก็คือขวัญชัยสุขล้อมครับที่หมดสัญญากับอุทัยธานี เอฟ ซี อีกคนก็คือไพโรจน์เอี่ยมมากจากเชียงใหม่ยูไนเต็ดซึ่งคุ้นมือกันดีนะครับไพโรจน์เอี่ยมมากนะครับผ่านเกมระดับไทยลีกกับสุโขทัย เอฟ ซี ราชบุรี เอฟ ซี แล้วก็เชียงใหม่มาแล้วครับเรื่องประสบการณ์และฝีมือเนี่ยไม่ต้องพูดถึงมีโอกาสสูงที่เขาจะเข้ามายึดตำแหน่งโกมือหนึ่งของทีมในฤดูกาลหน้านะครับส่วนเกมรุกลำพูนก็ปิดดีลคว้าเพเนียลเอ็มลาป้าเข้ามาเป็นอาวุธในแดนหน้านะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเอ็มลาป้าทำท่าว่าจะลงเอยกับขอนแก่นยูไนเต็ดเพราะมีการประกาศคว้าตัวผ่านเพจสโมสรไปแล้วแต่สุดท้ายเอ็มลาป้าก็เกิดเปลี่ยนใจครับจนเป็นที่มาของการประกาศยกเลิกสัญญาของขอนแก่นยูไนเต็ดทำให้เอ็มลาป้ากลับมาเป็นฟรีเอเย่นและเตรียมย้ายเข้าไปเป็นสมาชิกใหม่ของราชันโคขาวแทนนะครับต้องรอดูกันแหละครับว่าเอ็มลาป้าจะสามารถงัดฟอร์มเก่งออกมาได้หรือเปล่าเพราะต้องยอมรับนะครับว่าผลงานของเขากับการท่าเรือ เอฟ ซี ไม่น่าประทับใจเท่าไหร่ครับทำไปสองประตูจาก สิบสอง เกมในทุกรายการและนอกจากเอ็มลาป้าแล้วนะครับลำพูนยังจัดการดึงวิเลนโมต้าดาวยิงจอมเก่าชาวบราซิลวัย ส สามสิบสาม ปีกลับมาล่าตะข่ายในไทยลีกอีกครั้งนะครับหลังย้ายกลับเล่นในบ้านเกิดได้แค่หกเดือนซึ่งโมต้าก็น่าจะเข้ามาช่วยยกระดับเกมรุกได้ไม่มากก็น้อยแหละครับแต่ก็อย่างที่รู้กันครับว่าโมต้าเนี่ยผ่านการเล่นในไทยลีกมากับหลายทีมนะครับเขาก็เลยไม่จำเป็นต้องเสียเวลาปรับตัวฉีกซองรับประทานได้ทันทีแม้ว่าความเร็วกับความสดของเขาเนี่ยจะลดลงไปตามอายุไม่ได้คล่องแคล่วกระฉับกระเฉงเหมือนแต่ก่อนแต่จังหวะสุดท้ายของเขาก็ยังเชื่อใจได้ครับถ้ามีโอกาสก็พร้อมจะใส่สกอร์ช่วยทีมขณะเดียวกันลำพูนยังอ้าแขนรับอาลีซิโซโก้กองหลังชาวฝรั่งเศสกลับมาสู่ทีมอีกครั้งนะครับก็จริงอยู่ว่าเขาเจ็บยาวและอาจจะต้องรอถึงเลขสองกว่าจะกลับลงสนามได้แต่การมีซิโซโก้ที่ผ่านการแข่งขันในเกมลีกยุโรปมาอย่างโชคโชนเนี่ยและยังรู้จักสโมสรเป็นอย่างดีเขาก็น่าจะเข้ามาเป็น mentor คอยให้คำแนะนำและปลุกเร้านักเตะรุ่นน้องในทีมได้เยอะเลยนะครับแม้ว่าจะยังอยู่ในระหว่างที่ตัวเองยังพักรักษาการบาดเจ็บอยู่ก็ตามครับเท่านั้นยังไม่พอครับล่าสุดคิดไซโค้งครับได้รับรายงานว่าลำพูนเพิ่งปิดดีลรับมาชาโดมิดฟิลด์ชาวบราซิลจากเชียงรายยูไนเต็ดเข้ามาเสริมแกร่งอีกรายในโควต้าต่างชาติราฟเนี่ยนะครับมีบทบาทสำคัญกับการช่วยเชียงรายอยู่รอดในไทยลีกฤดูกาลที่ผ่านมาแม้ว่าจะยิงประตูไม่ได้แล้วก็ทำได้แค่สองแอสซิสต์เนี่ยแต่ถ้าเกิดว่ามองการเล่นนะครับเขาเนี่ยถือว่าเป็นพลังขับเคลื่อนในแดนกลางของกวางโซ้งเลยครับทำให้เกมเกิดสมดุลยิ่งได้มาจับคู่กับโมฮัมเหม็ดออสมานก็น่าจะทำให้เกมตรงกลางของลำพูนเนี่ยดูแน่นขึ้นไปอีกนะครับณเวลานี้ครับวันอังคารที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลำพูนได้แข้งใหม่เข้ามาเสริมทัพทั้งสิ้น เจ็ด รายแล้วนะครับแข้งไทยสองรายคือขวัญชัยกับไพโรธซึ่งเป็นผู้รักษาประตูทั้งคู่ครับที่เหลือเป็นต่างชาติทั้งหมดประกอบไปด้วยชาลีคราฟเพเนียลเอ็มลาปาอาลีซิโซโกวิเลนโมตาและราฟมาชาโดนะครับลำพูนยุคใหม่น่าจับตามองจริงๆนะครับและกลับมาซ้อม pre-season กันแล้วด้วยเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับสู้ศึกฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบหก ใครจะมองว่าลำพูน drop ลงจากการเสียอเล็กซานเดร กาม่าไปแต่การได้วานเดเลกับโค้ชปอนที่รู้จักทีมดีและเคยพาทีมเลื่อนชั้นทั้งคู่เนี่ยนะครับกลับมาช่วยระดมสมองสร้างทีมกันอีกครั้งก็น่าจะเป็นแรงผลักดันให้กับลำพูนก้าวไปข้างหน้าต่อได้ไม่ยากเย็นนะครับมากันที่เรื่องราวของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดซึ่งได้ประกาศปล่อยเสกสรรราตรีย้ายไปเล่นกับระยอง เอฟ ซี อย่างเป็นทางการด้วยสัญญายืมตัวหนึ่งฤดูกาลซึ่งคิดไซโค้งเนี่ยรายงานเป็นที่แรกตั้งแต่คลิปข่าวไซโค้งวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับก็ถือว่าเป็น move ที่ win-win กันทุกฝ่ายครับเสกสรรก็จะมีเกมลงเล่นอย่างต่อเนื่องสักทีขณะที่ระยองก็ได้นักเตะดีกรีทีมชาติไทยเข้ามาเสริมความแข็งแกร่งส่วนบุรีรัมย์ก็มีโอกาสได้เสกสรรเวอร์ชันที่ดีกว่าเดิมกลับไปใช้งานในอนาคตถ้าเขาทำผลงานได้ดีและยกระดับฝีเท้าไปได้มากกว่านี้นอกจากนี้เนี่ยบุรีรัมย์ยังจับกัปตันต้นนฤบดินทร์วีรวัฒโนดมต่อสัญญาออกไปถึงปี สองพันยี่สิบแปด นะครับถือเป็นการสยบข่าวลือย้ายทีมของนักเตะในช่วงก่อนหน้านี้พร้อมทั้งยังเป็นการส่งสัญญาณว่านฤบดินทร์ยังอยู่ในแผนการทำทีมระยะยาวของสโมสรด้วยนะครับส่วนอนาคตของสยามแยบชัดเจนแล้วครับว่าเขาจะโบกมือลาปราสาทสายฟ้าในตลาดรอบนี้ทันทีเพราะสัญญาของเขาหมดลงเป็นที่เรียบร้อยครับเป็นดาวรุ่งอีกคนที่ไปไม่สุดกับบุรีรัมย์นับตั้งแต่ย้ายมาจากโปลิสเทโร เอฟ ซี เมื่อเดือนมกราคมปี สอง พันยี่สิบสี่ สยามแยบมีโอกาสลงเล่นกับบุรีรัมย์แค่ สอง เกมในบทบาทตัวสำรองครับรวมระยะเวลาแค่ ห้า นาทีเท่านั้นก่อนถูกปล่อยไปเล่นกับนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี ด้วยสัญญายืมตัวเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาสยามแยบเปิดตัวได้อย่างร้อนแรงกับสวัสดิ์แคทนะครับหลังซัดประตูช่วยทีมเอาชนะเมืองทอง ยูไนเต็ด สองต่อหนึ่ง ในนัดเปิดฤดูกาลแต่หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็โชคร้ายครับได้รับบาดเจ็บจนต้องพักไปกว่า สอง เดือนเลยทำให้จังหวะการเล่นที่กำลังไหลลื่นของเขาเนี่ยเกิดสะดุดต้องใช้เวลาปรับอยู่สักพักก่อนจะกลับมาเข้าที่เข้าทางแม้ว่าผลงานโดยรวมกับโคราชจะไม่ถือว่าปังมากนะครับทำไป สอง ประตูจาก สิบหก เกมแต่สยามแยบถือเป็นนักเตะที่สร้างความแตกต่างได้ครับถ้าเล่นด้วยความฟิตและความมั่นใจเต็มเปี่ยมเนี่ยเขามีความเร็วทักษะดีเลี้ยงบอลเก่งแล้วก็จบสกอร์ได้เรียกว่าเป็นกองหน้าที่ชงเองกินเองได้เลยนะครับและด้วยอายุแค่ ยี่สิบเอ็ด ปีเขายังสามารถพัฒนากว่านี้ได้อีกเยอะเลยครับมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกที่ทาคายุกินิชิกายะเรียกสยามแยบเข้าไปติดทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม ชุดล่าสุดและจากสถานการณ์ที่กลายเป็นนักเตะฟรีเอเย่นต์แล้วเนี่ยทำให้สยามแยบได้รับความสนใจจากหลายสโมสรเลยนะครับซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือระยอง เอฟ ซี ที่ยื่น offer เข้ามาให้พิจารณาแล้วซึ่งตอนนี้สยามแยบอยู่ระหว่างพิจารณาข้อเสนออย่างถี่ถ้วนครับเพื่อให้แน่ใจว่าได้เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองแล้วซึ่งก็ต้องรอดูกันต่อครับว่าสุดท้ายแล้วสยามแยบจะย้ายไปล่าตะข่ายให้กับระยอง เอฟ ซี หรือทีมอื่นเราจะได้รู้กันในไม่ช้านี้แหละครับมาต่อกันที่เรื่องราวของดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลไทยลีก สาม อันดับแรกอย่างเฮเบอร์ตี้ เฟร์นันเดส หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ประตูธีรศิลป์ แดงดา หนึ่งร้อยสี่สิบหก ประตูแล้วก็เคลตัน ซิลวา หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ประตูไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับว่าปัจจุบันทั้ง สาม คนกลายเป็นนักเตะฟรีเอเย่นกันหมดเลยครับย้อนกลับไปสัก เจ็ดแปด ปีก่อนเนี่ยนี่คือ สาม ตัวเทพของบอลไทยเลยนะครับซึ่งแข่งขันกันขึ้นไปนั่งบนบัลลังก์ดาวยิงสูงสุดตลอดกาลของไทยลีกนะครับไม่ว่าจะลงเล่นในสีเสื้อทีมไหนความเด็ดขาดและวิญญาณเพชฌฆาตก็ยังอยู่ครับสถิติยิงประตูคือหลักฐานยืนยันกับความยอดเยี่ยมของพวกเขาได้เป็นอย่างดีเลยครับและไม่แน่นะครับว่าเราอาจจะได้เห็นทั้ง สาม คนเนี่ยกลับมาสานงานต่อสถิติดาวซัลโวในไทยลีกแบบพร้อมหน้าพร้อมตาอีกครั้งในฤดูกาลหน้าครับอย่างในรายของเคลตันวัย สามสิบแปด ปีเนี่ยหมดสัญญากับอีสต์เบงกอลในลีกอินเดียแล้วครับและพร้อมกลับมาค้าแข้งในเมืองไทยถ้าเกิดได้รับข้อเสนอที่น่าพอใจครับเช่นเดียวกับเฮเบอร์ตี้วัย สามสิบหก ปีที่หมดสัญญาและไม่อยู่ในแผนการนำทีมของยะโฮดารุตาซิมในฤดูกาลหน้าเขาก็พร้อม comeback ไทยลีกเหมือนกันครับและก่อนหน้านี้เขาก็มีโอกาสได้คุยกับบิ๊กทีมไทยลีกทีมหนึ่งแล้วด้วยแต่ตกลงรายละเอียดกันไม่ได้ก็เลยต้องล้มโต๊ะเจรจาไปแต่ถ้ามีทีมจากไทยลีกยื่นข้อเสนอเข้ามาอีกเฮเบอร์ตี้ก็พร้อมพิจารณานะครับตัดภาพมาที่ธีรศิลป์ แดงดาครับก็หมดสัญญากับ บี จี ปทุมยูไนเต็ดอนาคตของเขาตอนนี้เปิดกว้างสุดๆครับแต่ข่าวลือที่บอกว่าจะไปอยู่กับทีมใหญ่อย่าง True Bangkok United ผมบอกเลยนะครับว่ามีโอกาสน้อยมากหรือแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยครับส่วนสโมสรที่ภาษีเหลื่อมกว่าทีมอื่นตอนนี้นะครับผมก็คิดว่าน่าจะเป็น พี ที ประจวบ เอฟ ซี ของโค้ชเตี้ยสะสมพบประเสริฐนั่นก็เพราะว่าโค้ชเตี้ยเนี่ยชื่นชอบธีรศิลป์เป็นการส่วนตัวนะครับและถ้าเกิดว่าใครจำกันได้โค้ชเตี้ยกับธีรศิลป์เคยร่วมงานกันมาแล้วในทีมชาติไทย ยู สิบเจ็ด ชุดชิงแชมป์เอเชียเมื่อปี สองพัน พันสี่ ซึ่งก็สร้างชื่อด้วยการเอาชนะเจ้าภาพญี่ปุ่นไป สองหนึ่ง ในรอบแรกครับอีกอย่างนะครับถ้าเกิดว่ามองกันดีๆเนี่ยขุมกำลังในแดนหน้าของประจวบเหมือนกำลังรอใครบางคนอยู่นะครับพวกเขาเนี่ยชวดได้ตัวอิลฮันฟันดี้ที่ย้ายไปอยู่กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแต่ก็ยังไม่รีบร้อนที่จะหากองหน้าคนใหม่เข้ามาแทนถ้าเกิดว่ามองลึกลงไปในรายละเอียดด้านแท็กติกธีรศิลป์ยิ่งตอบโจทย์เกมของประจวบเลยครับเพราะทีมตอนนี้เนี่ยมีดาวรุ่งเยอะมากต้องการตัวเก๋าอย่างธีรศิลป์เข้ามาเติมเต็มคอยประคองน้องๆนะครับด้วยอายุอานามและสภาพร่างกายนะครับธีรศิลป์ แดงดาในวัย สามสิบเจ็ด ปีเนี่ยคงไม่สามารถลงเล่นครบ เก้าสิบ นาทีในเกมที่มีความเข้มข้นสูงอย่างไทยลีกได้ทุกนัดหรอกครับแต่ด้วยคลาสฟุตบอลของพี่มุ้ยนี่นะครับแค่ สามสิบ นาทีในสนามก็สามารถสร้างความแตกต่างได้แล้วครับถ้าเกิดว่าจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพก็คล้ายกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตอนคว้าสลาตันอิบราฮิโมวิชเข้ามาร่วมทีมแม้ว่าสลาตันจะไม่ได้อยู่ในช่วงพีคของอาชีพแต่เขาก็ทดแทนด้วยความเก๋าเกมรู้จังหวะการเล่นที่สำคัญช่วยให้เด็กรอบข้างเก่งขึ้นด้วยครับโค้ชเตี้ยเองก็มีภาพธีรศิลป์ในหัวแบบนั้นเหมือนกันนะครับอย่างไรก็ตามครับใช่ว่า พี ที ประจวบเนี่ยจะนอนมาในการคว้าธีรศิลป์ครับเพราะตอนนี้มีหลายสโมสรที่กำลังติดต่อกับดาวยิงทีมชาติไทยอยู่ครับทั้งเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี สโมสรในไทยลีกสองที่มีการยื่น offer เข้าไปแล้วเช่นเดียวกับพลังการ เอฟ ซี ครับทีมน้องใหม่ใจโตแห่งไทยลีกของหมอประวัติกิจธรรมกุลนิตที่ทุ่มทุนเสริมแข้งใหม่เข้ามาเป็นว่าเล่นเลยครับพร้อมประกาศจบ top สามในไทยลีกเป็นปีแรกก็ได้มีการทาบทามธีรศิลป์บ้างแล้วถึงเวลาแล้วครับที่ธีรศิลป์ต้องเลือกครับอยากสานผลงานต่อในไทยลีกก็มี พี ที ประจวบกับพลังการเป็น choice หรือถ้าอยากอยู่ใกล้กับครอบครัวได้ใช้เวลากับลูกชายทั้งสองคนอย่างเต็มที่เกษตรศาสตร์ก็ตอบโจทย์ในเรื่องนี้ครับซึ่งตัวของธีรศิลป์น่าจะตอบคำถามนี้ได้ดีที่สุดนะครับปิดท้ายด้วยความเคลื่อนไหวของเมืองทอง ยูไนเต็ดซึ่งเข้าสู่การฝึกซ้อม pre-season ในสัปดาห์ที่สองแล้วนะครับภายใต้การคุมทัพของโค้ชอ้นรังสรรค์วิวัฒน์ชัยโชคล่าสุดนักเตะไทยชุดใหญ่ของกิเลนผยองเริ่มกลับมารายงานตัวซ้อมกันแล้วครับหนึ่งในนั้นก็คือทริสตองโดที่ยังเหลือสัญญากับทีมอีกหนึ่งปีซึ่งน่าจะเป็นภาพที่แฟนบอลเมืองทองหลายคนรอคอยครับอนาคตของโดกับเมืองทองเนี่ยพลิกไปพลิกมาจริงๆนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยทำท่าว่าจะต้องเก็บกระเป๋าย้ายทีมหลังจากไปมีปัญหากับจิโน่เลเตรี่กุนซือคนก่อนจนโดนตัดเชือกจากทีมในช่วงท้ายฤดูกาลแต่พอจิโน่ไม่อยู่และได้โค้ชอ้นเข้ามาทำทุกอย่างก็เปลี่ยนไปครับโดกลับมาอยู่ในแผนการนำทีมของเมืองทองอีกครั้งเพราะเขากับโค้ชอ้นมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันครับเคยเป็นเพื่อนร่วมทีมที่ บี อี ซี เทโรศาสนะหรือโปลิสเทโรชุดคว้าแชมป์ลีกครับปี สองพันสิบสี่ การกลับมาซ้อมของโดเนี่ยก็น่าจะช่วยสยบข่าวกับพลังการ เอฟ ซี ไปด้วยนะครับก็ต้องรอชมผลงานของโดแล้วครับว่าเมื่ออยู่ในมือของโค้ชอ้นแล้วเนี่ยเขาจะสามารถรีดศักยภาพสูงสุดในตัวออกมาได้หรือเปล่านอกจากโดแล้วนะครับนักเตะใหม่อย่างไมเคิล เคมป์เตอร์แบ็กซ้ายทีมชาติฟิลิปปินส์ก็เข้ามาซ้อมกับทีมเป็นครั้งแรกแล้วครับส่วนแข้งใหม่รายอื่นๆของเมืองทองก็จะทยอยเปิดตัวตั้งแต่สัปดาห์หน้าเป็นต้นไปก็รอติดตามกันนะครับว่าจะมีใครกันบ้าง
และทั้งหมดนี้คือข่าวไซด์โค้งของเราในวันนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนผ่านทุกช่องทางของ Think Curve คิดไซด์โค้งเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆของเรานะครับ และอย่าลืมครับบอลไทยยังไงก็คิดไซด์โค้งครับ เสื้อวินเทจของเรานะครับ เสื้อเรโทรตัวนี้ แปดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ สามารถสั่งซื้อได้ทาง inbox ของเพจคิดไซด์โค้งได้เลยนะครับ วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ